Keep it up top yes yes Keep it up top keep it up keep it up top yes yes เอาละตัวนี้ฉันขอจัดการนะโอเคได้นะ โอเคได้ cameraman เอาละ ยิงสิวะ เอ้ยนั่นแหละตาย เอาละถึงแม้ตัว cameraman ที่โดนควบคุมจะตายแล้วแต่ Skibidi Toilet ให้มันตายด้วยดีกว่า เอาละนะให้มันตายด้วยดีกว่าเดี๋ยวมันจะมาครอบงำฉัน เอาละฉันจะโดนครอบงำหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เอาละมันตายแล้ว เอาละทีนี้ถึงตานายแล้วล่ะเพื่อน ตูม เอาล่ะทีนี้ถึงตาฉันแล้วสินะ sniper เอ็ม สิบสี่ ออกปฏิบัติการ คิมเดตอบตอบตอบ เอ้ย ยิง ไป คิมเดตอบตอบเยร เยร เออ คิมเดตอบตอบ คิมเดตอบตอบ เออ เอ๊ะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องล้างแค้นมันถึงเวลาที่ฉันจะต้องล้างแค้นแล้ว แกควบคุมฉันแกตายอ้า เอ่มยิงซ้ำหน่อยสิ ยิงไป เด้เดี๋ยวทำไม เหมือนมันโดนปรับแต่ยิงไปดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวทำไมอ้ายแรงดีด โอ้ยนี่นายเหยียบฉันทำไมเนี่ย ไอ้เหยียบฉันทำไม โอ้โอเคนาย แป๊บหนึ่งนะ โอเคนายแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเยี่ยมไปเลย นี่แกทำอะไรกับฉันเนี่ย นายทำอะไรกับฉันเนี่ย นายนะนายทำอะไรกับฉัน เออขอโทษ